มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ถึง 10 นาฬิกา ทาง สวท ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ รายการปัตตานีบ้านเรา สวท ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ นะฮะ แล้วก็ทางเพจเสน่ห์ปัตตานีนะครับ ภายใต้การนำของท่านนิพัฒน์ เพชรละมุนนะครับ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี และผมพันโทอัศริ อัสมะแอนะครับ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการข่าวจาก สอบต. เมื่อวานนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ จากที่นราธิวาสนะครับ ท่านเลขา สอบต. ลงพื้นที่ด่วนเร่งติดตามสถานการณ์ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ระเบิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ระบุว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีห่วงใยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ กรณีเกิดเหตุลอบวางระเบิดคาร์บอมบ์บริเวณแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจ ตรงข้ามโรงเรียนนราสิกขาลัย ถนนสุริยประดิษฐ์ ตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เมื่อเที่ยงของเมื่อวานนี้นะครับ จนเป็นเหตุให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บ 37 ราย อันนี้ผมอ่านจาก press release ของข่าว สอบต. ส่วนตัวแล้วนะฮะ ขออนุญาตเชื่อมโยงสักนิดหนึ่ง ส่วนตัวแล้วคือผมเองเนี่ย บ้านก็อยู่ในถนนเส้นนี้นะครับ ดังนั้นคือไม่ได้ไกลนะฮะ แล้วก็มองเห็นภาพชัดเจน ถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ปัตตานี ท่านเลขา สอบต. บอกอย่างนี้นะครับ บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย พร้อมด้วยพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะ ได้มอบหมายให้กับพลเรือตรีสมเกียรติ ผลประยูร เลขาธิการ สอบต. พร้อมเจ้าหน้าที่เนี่ยเยียวยาในส่วนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ พร้อมประสานการปฏิบัติร่วมกับเจ้าหน้าที่เยียวยาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดนราธิวาส ทีมเยียวยาจังหวัดนะฮะ เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือเยียวยา แล้วก็เข้าไปเยี่ยมเยียน พร้อมให้กำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจประชาชน แล้วก็ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ระเบิดดังกล่าว พร้อมกำชับให้ สอบต. เร่งสรุปข้อมูลการให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน เพื่อให้รัฐบาลและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่และก็ภารกิจต่อไปโดยไม่ชักช้า ถูกต้องครบถ้วน โดยเบื้องต้นคาดว่าจะสามารถสรุปอาการบาดเจ็บ แล้วก็การให้ความช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเยียวยาได้ภายในค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับทุกรายที่เข้าหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเยียวยาโดยเร็วที่สุด ซึ่งทางพลเรือตรีสมเกียรติ ผลประยูร เลขาธิการ สบต. กล่าวว่า นะฮะรัฐบาลโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีประธานกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความรู้สึกห่วงใยประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบจาก เหตุการณ์ลอบวางระเบิดในครั้งนี้เป็นอย่างมากทั้งผลกระทบทางตรงที่นำไปสู่การบาดเจ็บและเสียชีวิตและผลกระทบทางอ้อมที่เกิดการเสียขวัญและกำลังใจเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในครั้งนี้ยังส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ปกติของพี่น้องประชาชนโดยขอให้ทุกฝ่ายเร่งเยียวยาช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์และก็เยียวยาจิตใจของประชาชนไปพร้อมกันด้วย อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีและก็พลเอกประวิตรเนี่ยได้เน้นย้ำให้ประชาชนทุกฝ่ายดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังหากพบเห็นสิ่งผิดปกติที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันส่งข่าวให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ เพื่อร่วมกันปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอย่างดีที่สุด ถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันอย่างจริงจัง อันนี้ข่าวจากสบต.นะครับในการดูแลพื้นที่เพราะทุกชีวิตมีความสำคัญทุกพื้นที่มีความสำคัญที่ต้องดูแลและช่วยเหลือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ต่อไปอีก คุณผู้ฟังผมไปนำข่าวจาก เว็บไซต์ e5news.com นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้นะครับเวลา 18 นาฬิกาเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวล ผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาค 9นะครับแล้วก็พลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีปราบพานมีมงคล รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 รักษาราชการแทน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของตำรวจนะ ลงพื้นที่ตรวจพื้นที่เกิดเหตุระเบิดคาร์บอมภายในบริเวณแฟลตตำรวจสภ.เมืองนราธิวาสซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต1รายคือร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์พันธนิยะรองสวป.สภ.เมืองนราธิวาสขณะกำลังจะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับคือต้องบอกว่าพี่ผู้กองสุทธิรักษ์เนี่ยนะครับเป็นที่รู้จักนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสเพราะว่า ถ้าแกจะอำนวยความสะดวกนะฮะไม่ว่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนเนี่ยแกจะทำหน้าที่เป็นจราจร นะเป็นจราจรในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนก็คือ ในทุกๆงานสำคัญก็จะเห็นแกนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมโยง กับจังหวัดปัตตานีคือลูกสาวของผู้กองสุทธิรักษ์เนี่ย เรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีแล้วก็ เรียนจบคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ นะครับ แล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นหมอแล้วนะฮะในขณะนี้ คือร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์พันธนิยะรองสวป.เมืองนราธิวาสเสียชีวิตขณะที่กำลังจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้ในบัตรมีผู้บาดเจ็บ ของทางเว็บไซต์ E5 News เนี่ยระบุว่า 43 รายนะครับ แฟลตอาคารที่พักรถยนต์ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ผมมองภาพมุมกว้าง เลยขึ้นไปถึงหลังคา แล้วก็เกือบจะครึ่งหนึ่งของ แฟลตตำรวจนะฮะที่เกิดความเสียหาย ผม เชิญชวนคือถ้า ดูภาพความเสียหายตอนนี้ก็คือน่าจะว่อนไปในโลกโซเชียลต่างๆมากมายแล้วนะฮะ คือทางท่านผบ.ตร.เนี่ยก็เดินทางไปที่นั่นนะครับ ก็เห็นแฟลตอาคารที่พักรถยนต์ได้รับความเสียหายจำนวนมาก และท่านก็เดินทางไปประชุมที่สภ.เมืองนราธิวาสเรียกประชุมฝ่ายสืบสวนสอบสวนเพื่อเร่งรัด คดี เพื่อคลี่คลายคดีใช้เวลานานกว่า1ชั่วโมง ก่อนเดินทางไปยังห้องประชุมสภ.เมืองนราธิวาสนะครับก็ได้เรียกประชุมฝ่ายสืบสวนสอบสวนเพื่อเร่งรัดคดีใช้เวลา1ชั่วโมงจากนั้นผบ.ตร.พร้อมคณะได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อตรวจเยี่ยมผู้บาดเจ็บทุกรายพร้อมมอบเงินช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ท่านผบ.ตร.ได้กล่าวว่า จากการลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าเกิดความเสียหายค่อนข้างรุนแรง ผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งในทางคดีเนี่ยจากการประชุมติดตามเรื่องของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาค 9เนี่ย ได้รายงานให้ได้ทราบว่ามีความคืบหน้าไปมากพอสมควร ทั้งพยานหลักฐานแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์และก็กล้องวงจรปิดนะครับเบื้องต้นพบว่าผู้ก่อเหตุแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถเข้ามาจอดทิ้งไว้แล้วก็หลบหนีไป รายละเอียดเชิงลึกเพิ่มเติมยังไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าอยู่ในสำนวนการสืบสวนสอบสวนแต่ยืนยันว่าจะเร่งทำการสืบสวนคนร้ายให้ได้โดยเร็วส่วนการช่วยเหลือเยียวยาได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาค 9นะครับและก็ตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเร่งแก้ปัญหาให้ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เดือดร้อนจัดหาที่อยู่ให้ชั่วคราวแล้วก็เร่งซ่อมแซมแฟลตที่ได้รับความเสียหายรวมทั้งวางมาตรการความปลอดภัยให้เข้มข้นไม่ให้เกิดขึ้นอีก กรณีของร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์ผู้เสียชีวิต ดำรงตำแหน่งรองสวป.สภ.เมืองนราธิวาส ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลงานด้านการจราจรและก็งานด้านความมั่นคงนั้นทางท่านผบ.ตร.ได้สั่งการให้ ปูนบำเหน็จ ความดีความชอบตอบแทน เป็นกรณีพิเศษ โดยขอเลื่อนเงินเดือนให้7ขั้นนะครับแล้วก็ขอพระราชทานยศเป็นพลตำรวจเอกนะครับแล้วก็ เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงขึ้นไม่เกิน2ชั้นตรา รวมทั้งให้การช่วยเหลือดูแลในส่วนของสิทธิประโยชน์อื่นที่ เกี่ยวข้องเป็นกรณีพิเศษอาทิเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ตำรวจเงินช่วยพิเศษ3เท่าเงินเดือนสุดท้ายเงินบำเหน็จตกทอดเงินช่วยเหลือตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญาเงินกองทุนสวัสดิการตำรวจเงินช่วยเหลือจากสมาคมแม่บ้านตำรวจเงินบำนาญพิเศษรายเดือนสำหรับทายาทเงินช่วยเหลือทุนการศึกษารายปีเงินยังชีพรายเดือนสำหรับบุตรเงินเยียวยาจากกยต.
ดูแลโดย สบต. นะครับ เงินทดแทนประกันชีวิต เงินสวัสดิการสงเคราะห์จากตำรวจภูธรภาค 9 เงินช่วยเหลือจากมูลนิธิสายใจไทย เงินค่าจัดการศพจากองค์การทหารผ่านศึก การบรรจุทายาทเข้ารับราชการตำรวจเป็นกรณีพิเศษ รวมทั้งสิทธิประโยชน์อื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยในส่วนของเงินช่วยเหลือต่างๆ นั้น ในเบื้องต้นรวมเป็นเงิน 3,774,760 บาท ท่าน ผบ.ตร. กล่าวถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ห่วงใยต่อสถานการณ์ดังกล่าว และก็สั่งการให้ดูแลสวัสดิการ ขวัญกำลังใจตำรวจในพื้นที่ พร้อมเร่งรัดสืบสวนติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด ข่าวนี้ผมเอามาจาก E5 News www.e5news.com นะครับ วันนี้ลาคุณฟังกันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ รักษากายรักษาใจ รักษาขวัญกำลังใจ ในขณะเดียวกันเรามีช่วงเวลาในการดูฟุตบอล ขอให้ดูด้วยความสร้างสรรค์พัฒนาตัวเอง พรุ่งนี้เราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ เย็นนี้เวลา 16 นาฬิกาเจอกับรายการคุยกันสนั่นเมืองในห้วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ลาไปก่อน สวัสดีครับ